สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ CEA ร่วมกับเทศบาลนครพิษณุโลก ชุมชนพุทธบูชา ชุมชนพญาเสือ นักสร้างสรรค์ในและนอกพื้นที่ จัดนิทรรศการภาพถ่าย เล่าย่านตลาดใต้ประตูมอญ คนในอยากบอก คนนอกอยากเล่า เพื่อบอกเล่าเรื่องราวเสน่ห์และสินทรัพย์ย่านตลาดใต้ประตูมอญ เสมือนเปิดประตูต้อนรับผู้มาเยือนให้ได้สัมผัสและประทับใจในมิตรไมตรีของคนในพื้นที่ ตลาดใต้ประตูมอญ ย่านเก่าแก่จังหวัดพิษณุโลก ถูกเชื่อมสองย่านด้วยถนนพุทธบูชา จากภาพจำของผู้คน เป็นย่านที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของวัฒนธรรม และเป็นแหล่งรวมการค้าขาย สะท้อนมรดกและประวัติศาสตร์ของพิษณุโลกจากอดีตถึงปัจจุบัน แต่ภายใต้ความหลากหลายและภาพจำนั้น ย่านตลาดใต้ประตูมอญยังซ่อนไว้ซึ่งเสน่ห์ วิถีชีวิตที่น่าค้นหาและให้มาสัมผัส พร้อมเรื่องเล่าที่จะทำให้อยากรู้จักย่านเก่าแก่นี้มากยิ่งขึ้น นิทรรศการภาพถ่ายเล่าย่านตลาดใต้ประตูมอญ นำเสนอเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของย่านตลาดใต้ประตูมอญจากมุมมองของคนในและสะท้อนความรู้สึกของคนนอกชุมชน ผ่านภาพถ่ายบอกเล่าเรื่องราวของย่าน ทั้งวิถีชีวิตอันมีเสน่ห์ อาหารท้องถิ่น ความอบอุ่นและมิตรไมตรีของผู้คน ตลอดจนสถาปัตยกรรมที่อยู่คู่ย่าน ซึ่งเปรียบเสมือนตัวกลางที่คอยขับเคลื่อนและเชื่อมโยงผู้คนในย่าน นิทรรศการนี้เกิดความร่วมมือของชุมชน ผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างสรรค์ผลงานภาพถ่าย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องเล่าที่หลากหลายจากทั้งนักเรียน นักศึกษา อาจารย์ ผู้ประกอบการ อาสาสมัคร ข้าราชการเกษียณ ชาวสวน ไปจนถึงช่างภาพมืออาชีพ และศิลปินที่เข้ามาอาศัยอยู่ในย่าน ภาพถ่ายและกิจกรรมในนิทรรศการเล่าย่านตลาดใต้ประตูมอญจึงเปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่การสำรวจและเล่าเรื่องราวเสน่ห์ของผู้คน เมือง วัตถุ หรือสถาปัตยกรรมที่ประกอบกันเป็นจิตวิญญาณของย่านนี้
ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือการยกย่านตลาดใต้ ย่านนี้นะเป็นย่านเก่าแก่ของคนจีนที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทย มาทำมาหากินที่นี่ เพราะฉะนั้นประเพณีวัฒนธรรมของเขาที่ท่านเห็นเนี่ยก็เป็นศาลเจ้าก็ยังคงอยู่ วิถีชีวิตของคนที่นี่ก็ยังดำเนินไปอย่างเหมือนเป็นสภาพโบราณนะคะ อาหารการกินการค้าขายก็ยังดำเนินการอยู่
สวัสดีค่ะ อิ่มอาทัยกันจีนะนะคะ ก็เป็น ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ ที่เชียงใหม่ แล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการพูดถึงตัวโปรเจกต์ที่เราทำงานร่วมกับตัวเมืองพิษณุโลกนะคะ ก็คือ โครงการนะคะที่ชื่อว่าคนในอยากบอกคนนอกอยากเล่านะคะ เราเล่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ผ่านการใช้ภาพถ่ายเป็นมีเดียม โดยเครือข่ายที่เข้ามาร่วมเล่าเนี่ยก็จะมีทั้งคนในไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในพิษณุโลกเอง นักสร้างสรรค์ที่อยู่ในพิษณุโลก รวมถึงกลุ่มนักสร้างสรรค์พื้นถิ่นนะคะของพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก เครือข่ายที่สนับสนุนการใช้พื้นที่ในการจัดแสดงนิทรรศการมากมาย ซึ่งขออนุญาตขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าผู้คนมีมิตรไมตรีมากๆ ผมรู้สึกว่า คือไปเจอประธานชุมชนเอยหรือคนที่เราได้เวิร์กช็อปด้วย คือ ดีจริงๆอะครับ มีแต่คนช่วยเหลือ ประทับใจมากๆครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวพิษณุโลกนะครับที่ มีโอกาสร่วมกับ TCDC นะครับ ถ่ายภาพเพื่อจะให้ผู้คนทั่วไปได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วิถีในจังหวัดพิษณุโลกว่ามีสิ่งดีๆอะไรที่ ซุกซ่อนที่คนทั่วไป คนในอยากบอกคนนอกอยากเล่านะครับผมก็เป็นช่างภาพที่อยู่ ไม่ใช่คนพิษณุโลกครับแต่ว่าก็มา ทำงานที่นี่ครับก็ในมุมมองของช่างภาพเราก็มีหน้าที่ถ่ายทอดบางมุมมองที่แบบว่าคนทั่วไป ไม่เคยเห็นไม่เคยรับทราบเพื่อให้ทุกคนได้เห็นและรับรู้ว่าที่นี่มีดีครับผม
สำหรับมันนะครับความประทับใจคือรอยยิ้มของคนตลาดใต้ครับคือบางร้านหรือว่าแม้แต่คนที่เนี่ยนะครับเขาจะยิ้มให้เราตลอดเวลาเลยไม่เชื่อลองมาดูได้ที่ตลาดใต้พิษณุโลกครับ